ไปแล้วครับ โดนแล้วครับ
รายการต่อไปนี้เป็นรายการสร้างความสุข เหมาะสำหรับผู้ชมทุกเพศทุกวัย ตั้งแต่อยู่ในท้องไปจนถึงร้อยปี เพื่อเรียกรอยยิ้มและเสียงหัวเราะในขณะที่รับชม
กราบสวัสดีครับพบกับช่อง ที ที สองศูนย์ Style นะครับผม วันนี้เราจะไปตก ปลาบ่อเหมากันนะครับผมเป็นค่าคันสามร้อยนะครับปลารวมนะครับ จะหนักๆไปทางปลานิลกับสวายนะครับผม วันนี้เราจะไปใช้คัน หก เอช งัดกันนะครับ ก็ ตอนนี้อยู่ในรถนะครับตอนนี้ก็เป็นเวลาประมาณตีสี่กว่าๆนะครับตีห้านะครับ บ่อไม่ไกลบ้านครับโอเคครับเดี๋ยว ติดตามรับชมรับฟังกันเลยครับผมโอเค let's go
กินไม้สองไม้แรกแค่นั้นแต่ถ้ากินแล้วก็หลุมแตก
เออดอกงั้นนี่
มีอ่ะจ๊ะแต่เดี๋ยวนี้บาง เมื่อก่อนผมก็ชอบกิน
โอเคครับตอนนี้ก็เตรียมของเสร็จแล้วครับ เช้านี้ก็ตกเป็นแบบ นวดนิ่มครับผม แล้วก็ บวกปังปั่นครับ เหยื่อผงบวกปังปั่นนะครับ เช้านี้ตกเป็นคันหกเฮดนะครับ หวดสวายก่อนเลยเช้านี้ เดี๋ยวรอติดตามชมครับ โอ้ย ขาดครับ ครับครับไม่เป็นไรครับ เม็ดที่สองครับเม็ดเมื่อกี้ขาดครับ ตกแบบนวดนิ่มนะครับเช้านี้อืม โดนแล้วครับ
เอาเรื่อง
อื้อหือ โอ้ย เฮียแล้วงานเข้า ตกแบบนวดนิ่มนะครับเช้านี้ ไปแล้วครับ ปลาสวายครับ ยังเลย ตัวหนึ่งครับ สวายแหละ สวายครับ ไปแล้วครับ สวายครับ สุดยอดครับ หืม นึกว่าสังขวาส เฮ้ย ช่อนเหรอ
ช่อน ตัวเบลอ
อื้อหือ <laughs> กับปลาช่อน นะครับ แรงดีจริง สวยครับ ครับล่าสุดฝนตก อือหือ ตกหนักด้วยครับตกหนักด้วย พอฝน ครึ้มมาแล้วก็ฝนตกคือ พอครึ้มก่อนที่ฝนจะตกนี่ก็เงียบเลยครับปลา เดี๋ยวรอติดตามชมมันต่อครับ ครับสวาย ขวาครับ นอนสวายครับ โดนโดน
ไม่ทันแล้วไปแล้ว
ไปไปไปของพี่กินเรื่องของผมวะ เมื่อกี้เหยื่อใครลอย ที่บอกว่าโดนกันอะ
ว่าป๋าหลุดแล้ว
ขวานะครับพี่ ขวา ขอโทษนะครับพี่ ขวาครับ ขวา ขวา ขวาครับ สวัสดีครับพี่ ขวาครับ โหหลอด
เฮ้ยไม่น่าซื้อที่ม้วนเซฟมาเลยไม่ได้ทิ้งเซฟเลย
ไหวครับ ไปประมาณโล สุดยอดครับ หุยกายเฮีย ไอ้กาย สารพัดปลาวะ เนื้อ ว่าปลาอะไร ครับปลากายครับ ครับรอบนี้หนัก หนักมากครับ เป็นตอนนี้เป็นเวลาสี่โมงนะครับผม มันปลายังกินเรื่อยๆครับ แต่ว่ามัวชาร์จแบตกล้องครับ เดี๋ยวรอชมผลงานกันครับ หืม เหยื่อดิ ยังไม่ได้ตกเลยนั่นน่ะ เหนือมาถือกล้องให้หน่อย
เอ้ยมึงเอาคันพี่วางดีๆนะเต้ยกล้อง
ถ่ายไปแล้วถืออย่างเดียวถืออย่างเดียว
ถ่ายแล้ว นี่ครับสายอ่อน ให้เห็นคันเนาะ
ต้องนอนถ่ายแบบขึ้นบน
ปีนต้นมะพร้าวถ่ายเนี่ยปลาอะไรครับน้าเต้ยตัวนี้ โอ้โห โหเหี้ยกินดีไปตรงนั้น
ตรงนั้นมีมดไหมครับฝั่งนู้นอะ <laughs> ไปนั่งแอบด้วยได้ไหมเนี่ย
เขียวสะอื้น
ของใคร ควยกูก็ตกอีเหลืองอยู่เนี่ย
ไม่โตเขียวกลิ่นแรง
อืม โง่ชิบหายผสม
ปลา
ฮะ
ตกปลามาจนใน
จะหวังพวกยีโซกนี่นี่ เลยผสมสักกะมังใหญ่เลยอะ
หายตกตัวสักเห็นนวลจันทร์ตัวสักหน่อย
โอ้เต้ยเล่นนานว่ะ อืม
จริง
เฮ้ยปลากินของพี่นะพี่ เหลือมึงเอาคันกูตั้งดีๆดิ เอาเต้ยชิบหายกล้องดับ
เออประมาณ สวายไซส์สอง โลกว่าน่าจะมีเกือบสองนะครับ กับคันระยะสามสิบเก้า สุดจัด ปลาบึกครับ ไซส์สอง สุดยอด เดี๋ยวไปชมผลงานรวมวันนี้กันครับ
พรุ่งนี้ว่าอ่านข้าวได้เลยเนี่ย อันนี้ถ่ายไปแล้วใช่ไหม
อืมดูอย่างเดียว
ผลงานนะเต้ยครับคนเดียววันนี้โอ้โห เอาเรื่องครับ <laughs>
เอาวันนี้ครับ
ผลงานนะเต้ยนะครับวันนี้
สุดยอด โอเคครับ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ วันนี้ก็มาตามหาปลาเก็ตไม่สำเร็จนะครับ เจอปลาหนังถล่มยับเลยครับผม แต่ก็พอได้มานะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับผม ช่อง ที ที สองศูนย์ Style นะครับผม โอเค เจอกัน อี พี หน้าครับ